เมื่อคืนวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย Lady Gaga Official บน YouTube ได้ปล่อย Sour Candy ฉบับวิดีโอเนื้อร้องออกมา ชื่อคลิปว่า Lady Gaga Blackpink Sour Candy Lyric Video การปล่อยในครั้งนี้เป็นการปล่อยออกมาแบบเงียบๆ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่มันได้รับการแจ้งเตือนให้เข้าไปดู และผมก็สไลด์จอมือถือเข้าไปดูด้วยความเร็วแสงเช่นกัน และเมื่อเข้าไปดูสิ่งหนึ่งที่เห็นนั่นก็คือความอึ้งกิมกี่ในจักรวาลกาก้าแห่งโชเมติกาเหลือเกิน พื้นแดงท้องฟ้าสีเขียว ไอ้กลมๆนั้นน่าจะหมายถึงอีเกิ้งอย่างแน่นอน สรุปง่ายๆเอาเป็นว่าเข้าไม่ถึงสักอารยธรรมของเลดี้กาก้าแห่งโชเมติกาเลย <laughs> หากไม่ถูกอกถูกใจแฟนคลับกาก้าต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ และเพื่อให้คลิปนี้สามารถไขปริศนาและสามารถเพิ่มความชัดเจนในด้านข้อมูล ผมจึงไปเสาะแสวงหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมและรับทราบกันดังนี้ โปรดสังเกตภาพที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในคลิปนี้เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้น ผมได้แสดงจุดต่างๆให้คุณผู้ชมนั้นได้ทราบแล้ว โดยเฉพาะจุดหมายเลขสอง มันจะเป็นสัญลักษณ์ของชนเผ่าต่างๆ ที่จะเล่าให้ฟังต่อไปในคลิปนี้ วิดีโอเนื้อเพลงของ Sour Candy จะต่างจากวิดีโอเนื้อเพลงทั่วๆไป ปกติแล้ววิดีโอเนื้อเพลงเพลงอื่นนั้นส่วนมากตัวหนังสือจะใหญ่เท่าฝาบ้าน แต่ว่าวิดีโอเนื้อเพลง Sour Candy จะเล็กมาก ไม่รู้จะเล็กไปไหน ก็เข้าใจนะครับว่าเพลง Sour Candy คงไม่มี เอ็ม วี ชัวร์ป้าบอย่างแน่นอน เลยสร้างวิดีโอเนื้อเพลงนี้ขึ้นมาแทน แต่ว่าเป็นวิดีโอเนื้อเพลงที่ไม่ต้องการให้เห็นเนื้อเพลงหรืออย่างไร หรือต้องการที่จะสื่อสิ่งที่อยู่ในวิดีโอนี้แทน แล้วจะบอกในคลิปว่าเป็นวิดีโอเนื้อเพลงเพื่อ <laughs> อ้อลืมไปครับ ในเว็บ Lady Gaga มีเสื้อผ้าหน้าผมและอุปกรณ์ accessory ต่างๆของ Sour Candy ขายด้วย นี่ก็คงจะเป็นเหตุผลหนึ่งในการส่งเสริมการขายตรงนั้นกระมัง เพราะสัญลักษณ์ที่มีในวิดีโอนี้รวมไปถึงกระสืออวกาศนี้ก็มีขายในเว็บ Lady Gaga เช่นกัน ผิดถูกขออภัย เพราะไม่รู้จะเรียกอะไรจริงๆ <laughs> แล้วมาต่อกันที่ เอ็ม วี สายไหมกันต่อครับ <laughs> ในวิดีโอเนื้อเพลงนี้มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Take a Bite ตามที่เขาเขียนและก็ซ่อนไว้ในวิดีโอเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ทราบจริงๆ เข้าไปดูในเว็บ Lady Gaga แล้วก็ไม่ได้บรรจุสัตว์อวกาศชนิดนี้ลงในคัมภีร์กาก้าแต่อย่างใด ดังนั้นผมขอเรียกมันว่ากระสืออวกาศตาม account ท่านหนึ่งที่พูดใน Twitter ก็แล้วกัน เพราะว่ามันน่ากลัวมาก ถ้าคุณซูมดูหน้ามันทั้งห้าเผ่าแล้ว มันมีลักษณะที่เด่นคือเขี้ยวที่แหลมคมและใจกลางของเขี้ยวนั้นจะมีเนื้อเยื่อ มันมีหัวที่ยาวเหมือนใส่ชฎา และดวงตาที่ไม่มีในตา ดูไปดูมา มันน่ากลัวมากจริงๆ แวบแรกที่เห็นคือ อ้าย ฉันนี่ร้องกรี๊ดเลยค่ะ <laughs> มีทั้งหมดอยู่ ห้า ตัวเป็น ห้า ตัว ห้า เผ่าพันธุ์ ห้า สัญลักษณ์ที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรโชเมติกาของเลดี้กากาโดยทั้ง ห้า สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีลักษณะที่เด่นและต่างเผ่าพันธุ์ดังนี้ครับ เจนนี่คือสีฟ้าเป็นเผ่าพันธุ์แห่งนักสู้เพื่ออิสรภาพ จีซูคือเผ่าสีม่วงเป็นเผ่าพันธุ์แห่งนางฟ้า lisa คือเผ่าสีเหลืองเผ่าแห่งเด็กไซเบอร์ โลเซ่เผ่าสีชมพูเผ่าแห่งความเมตตาส่วนเลดี้กาก้านั้นเธอคือยานแม่แห่งโชเมดิกาสำหรับใครที่ต้องการความท้าทายหัวหมุนในวิดีโอเพลง Sour Candy ก็เข้าไปนั่งปั่นกันเพลินๆดูได้เลยครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ